สวัสดีครับ ผมช่างเป้าจากอำพันวิทยุสื่อสาร คลิปนี้นะครับผมจะมาแนะนำวิธีโปรแกรมช่องนะครับของ Vertex Standard นะครับ VX 180 EV เป็นตัวนี้นะครับวิธีโปรแกรมช่องก็ไม่ยากนะครับของ Vertex 180 นะครับส่วนตัวซ้ายมือตัวนี้นะครับของจะเป็นของ Kenwood นะครับ Kenwood TK 2317-2 นะครับเป็นตัวนี้นะครับตัวนี้จะเป็นหน่วยงานตำรวจใช้เยอะนะครับคลิปหน้านะครับคลิปหน้าผมจะมาแนะนำวิธีบันทึกช่องนะครับของ Kenwood ตัวนี้นะครับส่วนตัวนี้นะครับเรามาบันทึกของ Standard ก่อนนะครับวิธีบันทึกนะครับก็ไม่ยากนะครับตัวนี้นะครับผมจะใช้สายของSerial Port นะครับเป็นตัวนี้นะครับถ้าเป็นUSB มันก็จะราคาสูงไปนิดหนึ่งนะครับ ก็เลยเอาเป็นตัว Serial Port มาใช้นะครับสำหรับคอมพิวเตอร์นะครับรุ่นใหม่ๆนี้นะครับ มันก็จะไม่มีSerial Port แล้วนะครับ มันก็จะเป็นUSB นะครับก็จะเป็นพวกรุ่นเก่าๆนะครับ มันจะมี Serial Port หรือคอมพิวเตอร์PC นะครับ มันจะมีนะครับไม่เป็นการเสียเวลานะครับ ก่อนอื่นนะครับให้ท่านไปดาวน์โหลดโปรแกรมก่อนนะครับเดี๋ยวผมจะให้เว็บไซต์ของที่ดาวน์โหลดนะครับ เป็นตัวนี้เลยนะครับอำพันวิทยุสื่อสารนี่ครับ www.ampanradio.com นะครับเป็นตัวนี้นะครับให้ท่านไปดาวน์โหลดที่ตรงนี้ได้เลยนะครับโปรแกรมในนี้ดาวน์โหลดฟรีนะครับถ้าท่านเข้ามานะครับในหน้าต่างของเว็บไซต์นะครับอำพันวิทยุสื่อสารก็จะเป็นแบบนี้นะครับให้ท่านเลื่อนลงมานะครับ หาคำว่าซอฟต์แวร์นี่ครับเนี่ยซอฟต์แวร์โปรแกรมนี่ครับให้ท่านคลิกไปหนึ่งทีครับปุ๊บคลิกไปหนึ่งทีนะครับมันก็จะขึ้นเนี่ยตัวโปรแกรมมาตรงนี้เพิ่งลงไปนะครับตัวนี้ท่านก็ดาวน์โหลดตรงนี้ได้เลยนะครับท่านที่ยังดาวน์โหลดไม่เป็นนะครับ ให้ท่านไปที่หน้า YouTube นะครับไปที่หน้า YouTube นะครับ ให้พิมพ์คำว่าวิธีดาวน์โหลดโปรแกรมวิทยุสื่อสารนี่ครับพิมพ์ตัวนี้ขึ้นไปนะครับ มันก็จะเป็นคลิปวิดีโอวิธีดาวน์โหลดโปรแกรมของรุ่นต่างๆนะครับ ในนี้นะครับ ก็ทำเหมือนกันนะครับ ดาวน์โหลดเหมือนกันนะครับนะครับ อันนี้ผมดาวน์โหลดมาเรียบร้อยนะครับนะครับทีนี้เรามาอันนั้นเลยนะครับ โปรแกรมเลยนะครับปิดไปนะครับตัวนี้นะครับผมจะใช้คอมอีกตัวหนึ่งนะครับ เพราะว่าคอมตัวนี้นะครับมันไม่รองรับ Serial Port นะครับ มันรองรับUSB นะครับตัวใหม่ๆ มันจะไม่รองรับตัวนี้นะครับเนี่ยครับSerial Port ตัวนี้นะครับจะไม่รองรับผมจะเอาไปใช้กับเครื่อง PC นะครับเดี๋ยวผมต่อสายสักครู่นะครับ อันนี้ผมต่อสายเรียบร้อยนะครับนี่ครับเรียบร้อยเสียบเข้านะครับรูนะครับ อันนี้ผมมาใช้ของ PC แทนนะครับเป็นตัวนี้นะครับ ทีนี้นะครับดาวน์โหลดมาแล้วก็มา เปิดนะครับเปิดตัวโปรแกรมขึ้นมานะครับเดี๋ยวผมดูเปิดโปรแกรมก่อนนะครับปึ๊บ นะครับโปรแกรมมันก็จะอยู่ ที่เราดาวน์โหลดมานะครับที่เราดาวน์โหลดมาอันนี้สมมติว่าเราดาวน์โหลดมาตรงนี้นะครับสมมุตินะครับก็เปิดได้เลยนี่ครับเปิดได้เลย double click เปิดเลยครับปุ๊บ นะครับ มันก็จะเป็นแบบนี้มานะครับก็ double click ครับ double click ปุ๊บ เราใช้ตัวแรกนะครับตัวแรกthis one เนี่ยครับตัวนี้ครับ double click ครับปุ๊บ นะครับทีนี้มาหาคำว่า setup exe ตัวนี้เลยครับตัวนี้เลยนะครับ double click ครับปุ๊บ นะครับ มันก็จะขึ้นหน้าต่างแบบนี้มานะครับให้เลือกภาษานะครับก็ภาษาอังกฤษครับกดโอเคเลยนะครับปุ๊บ นะครับ เสร็จแล้วก็ติดตั้งเลยครับเนี่ยครับเสร็จแล้วกด finish ครับปุ๊บเรียบร้อยครับทีนี้ก็ปิดหน้าต่างออกไปครับ มาที่โปรแกรมครับทีนี้ มาตรง start ตรงนี้ครับ คลิกหนึ่งทีครับ มันจะขึ้นตรงนี้มาเนี่ยครับ Vertex นี่ครับเราก็ย้ายมันออกมา Desktop ก็ได้นะครับย้ายออกมา Desktop นะครับ มันจะได้ง่ายเวลาใช้ครั้งต่อไปนะครับ Send to Desktop เนี่ยครับตัวนี้นะครับ Send to Desktop ปุ๊บ มันก็จะออกมาตรงนี้นะครับเนี่ยครับ double click เลยครับทีนี้ปุ๊บ มันก็จะเป็นโปรแกรมขึ้นมานะครับทีนี้ เรามาเริ่มโปรแกรมพร้อมกันเลยนะครับ เปิดเครื่องก่อนนะครับเปิดเครื่องก่อนนะครับเปิดเครื่อง standby ไว้นะครับทีนี้ ให้มาตรงนี้เลยครับมาตรงนี้เลย เนี่ยครับ คลิก เนี่ยครับมันจะขึ้นอัปโหลดเห็นไหมครับตรงนี้ คลิกไปหนึ่งทีครับปุ๊บ มันก็จะขึ้นแบบนี้มา มันจะสั่งว่า ให้ปิดเครื่องแล้วก็เปิดใหม่นะครับ ปิดเครื่องแล้วก็เปิดใหม่อันนี้ผมจะปิดเครื่องก่อนนะครับปิดเครื่องปุ๊บ เปิดขึ้นมาครับปุ๊บมันก็จะ run auto เลยนะเห็นไหมครับเนี่ยครับ run auto เลย นะครับเสร็จแล้วกดโอเคหนึ่งทีครับ ปุ๊บ เห็นไหมครับมาแล้วช่องที่ อยู่ในเครื่องนะครับทีนี้เราจะแก้ไขเราจะเปลี่ยนช่องไหนก็ได้เลยนะครับได้เลย ผมสมมุติผมจะแก้ช่องที่1นี่ครับเป็น168475นะครับอ้าว168นะครับ168 168 3ตัวแล้วก็ใส่จุดด้วยนะครับจุด475นะครับแล้วก็ enter ครับอันนี้จะเป็น ที่โชว์หน้าจอนะครับตัวนี้นะครับตัวแท็กเนี่ยครับที่โชว์หน้าจอ enter ครับ ทีนี้มาใส่ความถี่ตรงนี้ครับเนี่ยครับภาครับเนี่ยครับเห็นไหมครับ168475 168ใส่จุดด้วยนะ475ครับ3ตัวแล้วใส่จุดปุ๊บ พอเรากดตัวนี้ปุ๊บภาคส่งมันก็จะ auto นะครับ168475เลยเห็นไหมครับตัวแรกนี้จะเป็นตัวที่โชว์ที่หน้าจอนะครับ นะครับ ทีนี้ ก็สมมติว่าเราแก้ไขเรียบร้อยนะครับถ้าเป็น repeater นะครับ repeater ก็ใส่เนี่ยครับภาครับภาคส่งก็ใส่ได้เลยครับตัวนี้นะครับ อันนี้ผมสมมุติว่าผมใส่ เรียบร้อยนะครับ เสร็จแล้วก็มาที่เดิมครับตรงนี้เลยครับเนี่ยครับ มาอีกตรงนี้ครับเนี่ยครับมันจะดาวน์โหลดเห็นไหมครับ ดาวน์โหลดก็กดคลิกหนึ่งทีครับปุ๊บ เห็นไหมครับ มันก็จะทำการบันทึกตัวที่เราเปลี่ยนความถี่เมื่อกี้เนี่ยครับ นี่ครับ สักพักหนึ่งนะครับเรียบร้อยครับแค่นี้เองครับแค่นี้เองอ่ะทีนี้เราก็มาดู ตรงที่ เครื่องของเรานะครับ ปิดเครื่องก่อนนะครับ ปิดเครื่องก่อนนะครับปิดเครื่อง ปุ๊บแล้วก็เปิดขึ้นมาครับเอาสายออกก็เปิดขึ้นมาปุ๊บ เนี่ยครับมันก็จะเป็นแบบนี้ครับ เดี๋ยวนะครับ ช่องที่1นะครับปรับมาช่องที่1ก่อนนะครับ ช่องที่1 168475นะครับ เนี่ยครับ168475ได้เลยเห็นไหมครับ อ่ะง่ายๆครับไม่ยากครับวิธี โปรแกรมช่องของ Vertex นะครับอ่ะคลิปหน้านะครับคลิปหน้าผมจะมา แนะนำนะครับวิธีโปรแกรมของ Kenwood นะครับTK 2317-2นะครับคลิปหน้าเจอกันอีกทีนะครับครับคลิปนี้ก็ผิดพลาดประการใดก็ขออภัยไว้ด้วยนะครับครับขอบคุณครับสำหรับติดตามชมครับสวัสดีครับ